ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุง พี่สาวพี่ชายนะครับผมคุณน้าคุณตาด้วยครับผม ก็มาดูชมกันก็อันนี้เปลี่ยนดินนะเมื่อเช้าที่จะเปลี่ยนดินก็ รากอาจจะดูเสียหน่อยเพราะว่าไม้ไม่ได้ยกขึ้นนาน แต่ไม่เป็นไรนะแผลเหล่านี้เดี๋ยวก็หายเองนะเขาก็หายเราเวลาที่เราปลูกแล้วก็ ถ้าเราเป็นไม้ที่ เราใจร้อนไม้มันโตมาก รากแตกไปเลยนะ ตัดเส้นรากหางหนูเล็กทิ้งออกไป แต่ว่าถ้าเราต้องการให้รากเหล่านี้เส้นเหล่านี้ที่เราเอาไว้นะให้เขาสมบูรณ์ตัวไว เราต้องหาตะแกรงมาครอบอีกรอบหนึ่งแล้วก็ใส่วัสดุปลูกดินลงไป ผมให้อยู่ประมาณนี้นะให้ปิดรากเลยนะให้ปิดรากเลย แล้วรากเหล่านี้จะโตได้ไวมาก ต้องทำแบบนั้นนะถ้าแบบนี้จะโตช้าหน่อย ไม่ทำให้ดูเป็นแบบอย่างแล้วกัน อันนี้เป็นไม้เสียบนะเป็นไม้เสียบตัวนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดนะเราก็อันนี้จัดรากตามสไตล์เขาเลยมันว่าเราจัดรากตามฟอร์มเขาที่มีนั่นแหละ แต่ว่าเส้นนี้ดึงไม่ออก <laughs> เดี๋ยวครั้งต่อไปจะดึงเส้นนี้ออก ถ้าดึงออกมา อาจจะเก้งไป เลยพับไว้ก่อน อันนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดนะ อันนี้เป็นดอกซ้อนนะดอกซ้อนเพาะเมล็ด เดี๋ยวเราดูตอนบานว่าจะสวยไหม อันนี้คือไม้เราทำรากนะการทำรากตะขาบเนี่ย จริงๆนะรากตะขาบเนี่ยมันก็เป็นวิธีทำที่ ถ้าจะทำให้สวยมันก็มีเราต้องทำแบบจริงจังหน่อยอันนี้ผมตัดทิ้งๆเลยแล้วก็วางไว้นะแล้วก็มาค่อยปลูกเอา ก็เลยไม่ค่อยสวยนะไม่ค่อยออกรากไม่ตรงตำแหน่งที่เราต้องการคือไม่มีการ mark กันแหละไม่มีการทำ อะไรเอาเลยง่ายๆทำให้ดูอันนี้เป็นตัดไปเสียบหลายกิ่งนะอันนี้ ว่าจะไม่ตัดแล้ว อันนี้ก็เป็นดอกชั้นเดียวที่สวยนะ เป็นสายพันธุ์เช่นกันสายพันธุ์ที่ทำขายนะ ก็ทำไปประมาณ ช่วงนั้นก็หลายชุดอยู่ที่ขายไป อันนี้ก็ว่าจะเลือกทำแล้วตัวนี้ มาดูอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็เป็นไม้ที่ทำรากเช่นกัน อะไรตั้งหนาลูกนะ ทำรากเช่นกันนะแต่ว่าเป็นรากตะขาบที่ไม่สมบูรณ์โอเคใช่ไหม การทำรากตะขาบเนี่ยนะก็มีหลายที่นะมีการแนะนำวิธีการทำนะ อย่างชมคุณไผ่น้อยนะครับผม พี่ไผ่น้อยท่านเองก็สอนในการทำรากตะขาบนะก็มีหลายคลิปด้วยที่แกจะสอนละเอียดด้วย ในการทำรากตะขาบยังไงให้ได้สวยมีการ mark ตำแหน่งด้วยนะอันนี้การทำแบบลวกๆกับลวกผักกินกับ น้ำพริกกันแหละ แต่ว่าทำได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนนะเรื่องรากเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยักษ์เป็น โซโคเป็นอะไรเป็นอะไรได้หมดเป็นฮอลแลนด์ได้หมดนะได้หมดถ้าเราต้องการให้ไม้เรามีความสวยเพิ่มมูลค่าขึ้น เราก็ทำได้หมดรากธรรมชาติก็สวยในแบบธรรมชาติรากที่เราจะทำตะขาบก็ได้เราจะแต่งรากยังไงได้หมดการทำรากของผู้ชมอันนี้เราปลูกเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นไม้ราคาแพงไม้ต้นใหญ่เราก็ต้องพักเส้นรากไว้ก่อนแล้วก็แต่งเส้นรากไปแล้วเราค่อยเอามาลงปลูกแต่งแล้วก็แขวนไว้นะครับผมแล้วค่อยมาปลูกกันอีกรอบนึงอันนี้ไม้แบบนี้ ไม่ยากเอาเลยง่าย เปลี่ยนดินก็ ไม้จะล้างนะในช่วงหนึ่งแต่ว่าถ้าทำแบบวิธีผมบอกนะให้หาอะไรตาข่ายอะไรก็ตามมารอบตรงนี้นะมารอบขอบตรงนี้รอบขอบให้ขึ้นมาให้สูงประมาณนี้นะ รอบขึ้นแล้วก็ดินฝังปิดลงไป หรือไม่ถ้าเราว่าเรามั่นใจว่าเราจัดรากแล้วว่าโอเคเส้นรากที่เราตำแหน่งที่เราวางไว้จะไม่เสียหายแล้วก็ ฝังข้างล่างก็ได้แต่ว่าถ้าเอาขึ้นมาแบบนี้เราก็หาอะไรมาดึงนะเส้นรากให้มันให้ห่างกันออกมาประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราจะจัดนั่นแหละอยู่ที่เราจะจัดนะ แล้วเราก็ค่อยอย่างนี้เราจะเห็นเส้นรากว่าตำแหน่งที่เราวางไว้ <laughs> จะโอเคแล้วก็จะการเอาอะไรมาล้อมตรงนี้ล้อมมาล้อมแล้วก็ดินจะลงไป เอาเครื่องปลูกที่เรามีนั่นแหละ แล้วก็นานไปหน่อยนะเราก็ได้เส้นรากตามที่เราสนใจที่เราต้องการนั่นแหละ ง่ายๆนะในการทำชมมีทุกขั้นตอนที่นำเสนอ แต่ว่าเรื่องทำรากตะขาบเนี่ยผมไม่เวลาทำให้ดูจริงเพราะผมต้องไปรดน้ำต้นไม้ทุ่งนาไปรดผักอะไร ก็เลยไม่มีค่อยเวลาทำให้ดูนะ ไปดูได้นะครับผมในช่อง YouTube นี่แหละนะช่องของ คุณไผ่น้อยนะคุณไผ่น้อย ทำชมทำเหมือนผมนี่แหละนะทำ YouTube เหมือนผมนี่แหละไปรับชมที่ได้ที่ไผ่น้อยได้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณแล้วก็ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ